สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องราตรีกินแซ่บจ้า อันนี้เป็นผักโขมนะจ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว สามน้ำสี่น้ำละ เดี๋ยวสิลวกกินกับนึ่งปลาเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ด ล้างแล้ว หั่นเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมๆเลยจ้ะ เดี๋ยวสิผัดใส่เนย ใส่กระเทียมใส่เนย กินกับนึ่งปลา นี่ปลากระพง ปลากระพงจ้าพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ ตำเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ผู้ใดบ่มีซึ่งนึ่งปลา เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้าเด้อ อยู่ในถ้วยนี่ก็มีน้ำ นี่เฮ็ดแบบนี้ เอาจานปลาเฮาตั้งเลย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ขอวางแป๊บนึงเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ปิดฝา นี่ ใส่แทนกันได้ ปกติราตรีกินแซ่บก็เฮ็ดแต่แบบนี้ล่ะจ้ะ บ่มีซึ่ง บ่มีซึ่งนึ่ง เฮาก็ เฮาใส่ไหวพริบเฮาพี่น้อง ใส่ไหวพริบเฮาคือจั่งทรงผมข่อยล่ะ <laughs> ใส่ไหวพริบเอา เนยกับกระเทียมนะจ๊ะ เฮาสิผัดเห็ดบัดนี้ ผัดกระเทียมให้หอมนะจ้า ใส่เห็ดลงไป สิบ่ปรุงอีหยังเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิไปกินกับนึ่งปลาแหมจ้ะ แค่สิเฮ็ดให้สุกซื่อๆ ตอนข้อยล้างเห็ด น้ำมันเข้าไปใต้ฝาดอกนี่หลายๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวน้ำก็สิออกมาเนาะ เดี๋ยวสิปิดฝาไว้ ให้มันสุกดีๆจ้าพี่น้อง ให้มันสุกดีแน่นอน สุกดีแล้วจ้า โดนเติบละ หอมหอม หอมเนย หอมเนย หอมกระเทียมจ้ะ อันนี้ก็ผักโขมเฮาจ้ะ ใส่น้ำนิดเดียวพี่น้อง ประเดี๋ยวน้ำก็ออกมาจากผักนี่แหละจ้ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้ะ ได้เวลากินแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดเนาะจ้ะ <laughs> ปลา เดี๋ยวเห็นดีบ่ แล้วก็แจ่วบักพริกดิบ ผักโขมจ้ะ มาเด้อจ้า มาเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ ราตรีกินแซ่บสิกินให้เบิ่งจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสำบายดีกันบ่จ้า <laughs> ซิดผม ซิดผมซิดผม มาเด้อจ้ามาซิมเห็ดพ่อเห็ดชนิดใหม่จ้าพี่น้องมาซิมเบิ่งว่าสิแซ่บบ่กล้องข้าวเหนียวอยู่นี่เด้อจ้า นึ่งปลาพี่น้องเอ้ย นึ่งปลาผักโขมนี่สุดยอดเลยผักโขมนี่หมู่เจ้าต้องลองพี่น้อง ก่อนอื่นซิมเห็ดซะก่อนยังบ่ทันกินเด้บ่ได้ตอแหลเด้พี่น้องยังบ่ทันกินบ่มีการแตะใส่ปากเลย มาซิมเบิ่ง คือเห็ดกระด้างพี่น้อง หยาบๆเป็นหยาบๆจ้ะคือเห็ดกระด้างเอาผัวข่อยอยากสวัสดีครับมาสวัสดีครับเร็วๆ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปตัดผมร้านเดียวกันพี่น้อง ไปตัดผมร้านเดียวกันโอ้ย เว้าเรื่องเห็ดตอนเนาะ คือเห็ดกระด้างพี่น้องคือเห็ดกระด้าง หยาบๆจักหน่อย ครับ นี่หนึ่งปลา โอ้ก้างก้าง ครับ ครับเป็นน้องเอ้ย บิลลี่ ผักขมนี่จะแม่นแซ่บ ซิบเห็ดอีกนะพี่น้อง คือเห็ดกระด้างบ้านเฮา เห็ดบดบ้านเฮาแหม โน่บิลลี่ Daddy Daddy มาเอาบิลลี่ไป Daddy เจสสิก้าเอาน้องไปเลย ไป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 พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปจอบเบิ่งเห็ดอยู่จ้าฝนตกเด้ มื้อนี้ฝนตก หาเห็ดขึ้น บ่ได้ออกข้างนอกเลยจ้ามื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ ผักโขมนะ แซ่บจ้ะผักโขม <laughs> เดวิดก็อยากอวดผมทรงใหม่ หอมหอม คือเห็ดกระด้างอีหลีพี่น้อง แซ่บ สิกวนประสาทหมู่เจ้าหนึ่งอาทิตย์เด้อกับผมทรงนี่ อาทิตย์หน้าสิเปลี่ยนสีผมนะคะเด้อ อาทิตย์นี้สิกวนหมู่เจ้าทุกมื้อทุกมื้อ งามอยู่เด้อเนาะ แซ่บๆจ้ะ ใส่ตุ่มหูน้ำเด้มือเนี่ย เห็นบ่ ใส่ตุ่มหูน้ำ เห็ดอันนี้มันอาจสิแก่ไปแล้วจ้ะ หยาบคือเห็ดกระด้างพี่น้องเอ้ย คือเห็ดกระด้างเลยจ้ะ แซ่บผักขม เนื้อปลาไหม ปลากระพง ซื้อมาจากร้านจีน ต้องระวังก้างพี่น้องต้องระวังก้าง แซ่บ <laughs> คันมันดอกอ่อนๆสิโอเคอยู่ก็สิคือเห็ดบด เห็ดกระด้าง มันเฒ่ามาบ้านเฮาเอิ้นเห็ดกระด้างถ้ามันอ่อนๆอยู่บ้านเฮาเอิ้นเห็ดบดเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันอ่อนๆอยู่มันก็สิแซ่บคือเห็ดบดนั่นแหละ ตอนนี้มันคือเห็ดกระด้างแห้ง เอามาซุปใส่บักถั่วแปบคือสิโอเคอยู่ หยาบเด้อจ้ะหยาบนี่คิดว่าแก่แล้วมันหยาบ แต่มันหอมดี ปีหน้าสิไปจอบเบิ่ง หม่องเก่านี่แหละ ไปเบิ่งดอกอ่อนมัน ดอกอ่อนมันสิแซ่บกว่ากันบ่ มันต้องแซ่บกว่ากันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บๆจะนึ่งปลาไหม นั่นกลางหลาย ชอบ อาทิตย์หน้าเปลี่ยนสีผมได้อพี่น้อง เปลี่ยนสีเปลี่ยนทรง อาทิตย์นี้ ทรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะอาทิตย์นี้ เห็ด คันดอกอ่อนสิแซ่บอยู่จ้าตอนนี้คิดว่าแก่แล้วหยาบได้อจ้ะพี่น้องหยาบ ยำบ่ขาด แต่ถ้าเอาไปซุปใส่อันยังก่อนเหรอ เอาไปซุปใส่บักแปบสิโอเคอยู่ คือเห็ดกระด้างแห้งอีหลี เดี๋ยวปีหน้าต้องไปจอบเมืองตอนมันดอกน้อยๆอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามาซิมเบิ่ง มักได้จะมักออกข้างนอกมักไปพ้อธรรมชาติ มีความสุขแบบนี้พี่น้องมีความสุขจังซี่ ความสุขมันแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวนั่นบ่มักดอก ลูกสาวอยากอยู่บ้านเล่นเกม พ่อกับแม่มักเข้าป่า ชมสวนดอกไม้ชมธรรมชาติ พ่อกับแม่น่ะมักคือกัน ลูกสาวนั่นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อย ก็มักตามแบบเด็กน้อยแหละ เดวิดน่ะเด็กน้อยเด้อ เด็กน้อยแต่ว่า คือผู้เฒ่า แบบว่ามักคือผู้เฒ่าจังซี้นะจ๊ะ แทนที่ว่าสิมักแบบ ปาตงปาร์ตี้ เบิ่งหนังฟังเพลง ในกลุ่มปาร์ตี้กินเหล้ากินเบียร์ หังบ่แม่นนะ เธอสิมักแบบคล้ายๆผู้เฒ่า ก็เลยแบบเข้ากันกับราตรีกินแซ่บราตรีเฒ่าแล้ว ราตรีน่ะ49เดวิดน่ะ34แต่ว่าหังมักคือกัน ก็เลยว่าเด็กน้อย เขาเอิ้นว่าไงฮะ เด็กน้อยแต่ว่าวิญญาณเฒ่า <laughs> เฮาสิเอิ้นว่าจั่งใดดีพี่น้อง บักเตียเฮาสิเอิ้นมันว่าจั่งใดดี ตั้งแต่คบกันมาแล้วจ้ะเป็นจั่งซี้ เนาะตอนคบกันนั้น เดวิดอายุ22เด้ ราตรี37บ่คิดว่าสิไปกันได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกันมาเจสสิก้าตอนนี้อายุ11อยู่นำกันมา13ปีพี่น้อง ผู้เฒ่าอยู่ในร่างเด็ก ผู้เฒ่าอยู่ในร่างเด็กแล้วมาเจออีเฒ่าก็เลยไปกันได้ดี โอ้ คือก้างหลายแท้ แต่ว่าแซ่บๆเนาะจ้ะ ปลากระพงนี่แหม แจ่วก็แซ่บแซ่บหอม <coughs> จ้า ก่อนสิเฮ็ด YouTube เนี่ยก็พากันมักแบบนี้อยู่แล้ว มักเข้าป่า เข้าป่าเข้าดง ชมดอกไม้ ชมธรรมชาติ มักแบบนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว บ่แม่นว่ามาเฮ็ดเพื่อว่าสิได้ยอดวิวใน YouTube เด้จ้ะ นี่คือเป็นเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักอะนะ สิมีคนเบิ่งหรือบ่มีคนเบิ่งก็ซ่าง เพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้ว ถ้ามีคนเบิ่งก็ดีไป ถ้าบ่มีคนเบิ่งก็เอาไว้แต่เบิ่งเองพี่น้อง เอาไว้แต่เบิ่งตอนเฒ่า บ่ได้เปิดให้ลูกให้หลานเบิ่ง เปิดให้ลูกเจสสิก้าเบิ่ง ว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พากันไปย่างเข้าป่า หาเก็บผักโขม <laughs> จะมันก้างหลาย แต่ว่าเนื้อปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง พอแล้วละจ้า วิดีโอคือสิยาวแล้วเนาะ สรุปแล้วนะ เห็ดนะหอมดีแต่ว่าหยาบมันเฒ่าแล้ว ถ้ากินดอกอ่อนมันสิโอเคอยู่ ผักขมแซ่บคือเก่า แจ่วก็แซ่บปลาแซ่บแต่ว่าก้างหลาย นี่คือสรุปเด้อจ้าเด้อ เห็ดน่ะสิเก็บมากินอีกบ่ปีนี้บ่เก็บแล้ว เพราะว่ามันหยาบจ้ะมันเฒ่าแล้ว ปีหน้าสิเก็บอยู่ตอนมันดอกอ่อนๆน่ะ ผักโขมสิเก็บอีกบ่เก็บจ้าเก็บ เพราะว่ามันแซ่บ มันยังมี เบี้ยมันหลายอยู่ กินบ่บาดบ่ไหวจ้ะมันหลายแฮง โอ้ยเบิ่งก้างพี่น้องเบิ่งก้าง เห็นหน้าตาสวยๆจังซี่ก็ย้านก้างอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ก้างคือหลายแท้หือ มันแม่นปลากระพงแท้หรือปลอมนี่คือก้างหลายแท้พี่น้อง ปาดมันนะ ก้างไหม อ่ะพอแล้วจ้าก้างหลายโพดบ่เจ้าสิหนหวย <laughs> อาทิตย์หน้าเปลี่ยนสีผมนะจ๊ะ เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนทรงด้วย สระไดร์ ตัดต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ แต่อาทิตย์นี้ทรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องสุขุสุขคนที่ตามช่องราตรีกินแซ่บด้วยจ้า เบิ่งเพื่อความบันเทิงด้วยจ้ะเด้อ อย่าคิดเล็กคิดน้อย ผีบ้า <laughs> ราตรีกินแซ่บ ผีบ้ามันมีหยังหลายดอกจ้า เจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อจ้าเด้อ สิไปเบิ่งเห็ดอยู่ ฝนตกมื้อนี้ มื้ออื่นไปเบิ่งเห็ด